ยินดีต้อนรับ
ท่านยศพล เวณุโกเศศ
เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี
มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 7 แห่ง
ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี วิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนต์ไทยอนุสรณ์ วิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็ก วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี วิทยาลัยการอาชีพสระบุรี วิทยาลัยการอาชีพหนองแค โดยมีคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 7 ท่าน ได้แก่ นายเจนวิทย์ ปั้งเจริญวรคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี นายเฉลิมชน เวสรากุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเว้งไทยอนุสรณ์ นายประเสริฐเพชรสิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็ก นายชัยวัฒน์พรแสน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี นางสาวภัทรวรรณตันสกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี นายณรงค์องศากิจบริบูรณ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสระบุรี นายทิตินันท์ทุมมา ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองแค มีจำนวนครูและนักเรียนนักศึกษาดังนี้ ครูทั้งหมด 454 คน แบ่งเป็นครูผู้ชาย 230 คน ครูผู้หญิง 224 คน
จำนวนนักเรียนแบ่งเป็นระดับปวช 5,720 คน ระดับปวส 4,266 คน และระดับปริญญาตรี 18 คน รวมทั้งหมด 14,000 คน
เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับชั้น ได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรีทรบ
บรรยากาศการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนที่ทันสมัย อุปกรณ์การเรียนครบครัน
สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี ได้นำวิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และ
สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 ภายใต้แนวคิด อาชีวะเรียนดี มีความสุข โดยยึดหลัก 8 Agenda แห่งการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษา ให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน และสร้างกำลังคนที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน 1. ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม 2. ปฏิรูประบบอาชีวศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งปรับโครงสร้างและกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ 3. เสริมสร้างอาชีวศึกษาแห่งความสุข ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างสมดุล ทั้งความรู้และคุณธรรม 4. พัฒนาทักษะและสมรรถนะวิชาชีพ Skill Certificate เน้นการฝึกฝนทักษะจริง เพื่อให้ผู้เรียนพร้อมทำงานได้ทันทีหลังจบการศึกษา 5. พัฒนาภาคีเครือข่าย และเสริมพลังความร่วมมือ เชื่อมโยงความร่วมมือกับสถานประกอบการ ชุมชน และองค์กรต่างๆ 6. ยกระดับการบริหาร และพัฒนาบุคลากรอาชีวศึกษา สร้างบุคลากรมืออาชีพที่มีศักยภาพ พร้อมนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศ 7. เสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นอาชีวะ ที่เก่ง ดี และมีคุณค่า 8. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการอาชีวศึกษา ใช้ระบบข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ
สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี พร้อมนำแนวทางทั้ง 8 ประการนี้มาปรับใช้ในการบริหารงาน เพื่อพัฒนาและผลิตกำลังคนอาชีวศึกษา ให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานไทย อย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบัน สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี รู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของบุคลากรในสังกัด ทั้งผู้บริหาร ครูผู้สอน นักเรียนและนักศึกษา ที่ได้สร้างชื่อเสียง และได้รับรางวัลมากมายในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และความเป็นเลิศของอาชีวศึกษาสระบุรี ในการพัฒนาการเรียนการสอน และเสริมสร้างสมรรถนะทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จเหล่านี้คือผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งมั่นพัฒนาอาชีวศึกษาไทยให้ก้าวไกล พร้อมผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ คุณธรรม และศักยภาพสูงสุด เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อย่างภาคภูมิและยั่งยืนสืบไป